สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ หลายคนหลายท่านก็ไห้นำครับพี่น้อง หลังจากที่บอสบิ๊กเพิ่นไปส่งน้องโตเกียวแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ขากลับนี่ลาวก็โพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่า 1 ล้านความรู้สึกพูดไม่ออก มันแน่นในทรวงอก ห่วงยิ่งกว่าดวงตาซะอีก มาส่งโตเกียววันนี้ ขณะขากลับนั่งรถออกจากยโสธร น้ำตาพ่อไม่มีนาทีไหนที่จะหยุดคิดถึงลูกทั้งสองได้ พิมพ์ไปด้วยน้ำตาก็ไหลไป ฟ้าท่านคงขีดเส้นมาแบบนี้เนาะลูก ยังไงพ่อก็จะทำหน้าที่เพื่อหนูทั้งสองคนให้ดีที่สุด พี่น้องนะครับ พี่น้องรู้สึกแบบใดพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านได้ฟังได้เห็นโพสต์นี้ก็ไห้นำครับพี่น้องนะครับ อาทิเช่นครับ ท่านนี้ก็บอกว่า สู้ๆ ค่ะพ่อบิ๊กนะครับ แล้วก็มีครูชินจังนะครับ ลาวก็มาโพสต์แบบซี้ครับพี่น้อง กอดเด้อครับพ่อบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ FC เนี่ยเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง ท่านนี้บอกว่าแม่น้ำตาไหลนำแล้วลูกหลาบิ๊กนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า สู้ๆ นะคะ เชื่อว่าเด็กเด็กรับรู้ได้ ซั่นพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ทั้งอ่านทั้งน้ำตาไหลนำเนาะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามตลอดพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ สู้ๆ ค่ะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นนะพ่อบิ๊กนะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของ FC นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ครับพี่น้อง ที่จริงมีหลายกว่านี้ครับ ถ้าอ่านก็อ่านเป็นชั่วโมงบ่เบิดดอกพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าความรู้สึกนี่ถ้าไผบ่เจอกับโตนี่สิบ่รู้สึกเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือด้วยความแบบคิดถึงเป็นห่วงลูกครับพี่น้อง มีลูกแท้ๆ ก็บ่ได้อยู่นำลูกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานอีหลีเด้พี่น้อง สังเกตบ่ ท่านใดที่มีลูกนะครับ มีลูกน้อยๆ แบบซี้นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องจากลูกไป หมายถึงว่าห่างกันโดยเหตุผลทางครอบครัวนะพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ได้พ้อลูกนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกที่ ยากสิทำใจครับพี่น้องนะครับ อ้างว้างเดียวดายซะเหลือเกินครับพี่น้องนะครับ จั่งบอสบิ๊กลาวก็พิมพ์ไว้นะครับพี่น้อง ลาวก็บอกว่า 1 ล้านความรู้สึก นั่นล่ะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกแบบใดพี่น้อง เห็นแล้วก็รู้สึกจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาฝากครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เว้าบ่ถืกคือกันแล้วครับพี่น้อง ก็สงสารลาวคือกันนะครับ โอเค พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวสิลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ